สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ MS Auto Review วันนี้เราจะพามาชมรายละเอียดของ Toyota Mag จิ t ท2,025รถจินทิวิสุดหรู11ที่นั่งที่ผสมผสานทั้งความสะดวกสบายสมรรถนะและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวหรือรถเพื่อการเดินทางธุรกิจคันนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Mag จิ t ท2,025มาพร้อมเส้นสายการออกแบบสไตล์ใหม่ของ Toyota ดูใหญ่หรูและโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมที่สร้างความรู้สึกพรีเมียมทันทีเมื่อเห็นครั้งแรกไฟหน้าเลตด,ดีไซน์ฉกเฉียวมาพร้อมไฟไดไมนเดทัมปรนนิง่งไล่เสริมความหรูหราเส้นสายตัวถังดูปราดเปรียวและทันสมัยประตูสลายไฟฟ้าทั้งสองข้างเพิ่มความสะดวกเวลาจอดในพื้นที่แคบแล้ออัลลอยขนาด17นิ้วช่วยให้ลุกโดยรวมดูสง่าด้านท้ายออกแบบเรียบหรูด้วยไฟไท้ายเลดและสปอยเลอร์เล็กๆให้ความรู้สึกเหมือนรถตู้ระดับคอรัสยูเซอร์หรูหราไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดา ด้านสมรรถนะเมจิตีใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์2 8ลิตรจับคู่เกียร์อัตโนมัติ6สปีดให้การเร่งที่นุ่มนวลและแรงบิดเหลือเฟือไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือขับทางไกลพร้อมผู้โดยสารเต็มคันระบบการสะเทือนปรับจูนมาเพื่อความสบายเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีการทรงตัวมั่นคงเข้าโคง้งไม่โครงเพลงจนเกินไปอีกทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยังถือว่าประหยัดสมเหตุสมผลเหมาะทั้งใช้ในครอบครัวและผู้ประกอบการที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่า เข้ามาดูภายในบอกเลยว่านี่คือจุดเด่นที่สุดห้องโดยสารกว้างขวางตกแต่งรูด้วยเบาะหนังนุ่มนั่งสบายรองรับได้11ที่นั่งปรับรูปแบบได้ตามต้องการบอกกับตันซีทแถวกลางให้ความรู้สึกเหมือนนั่งชั้นธุรกิจมาพร้อมหน้าต่างบานใหญ่และไฟ ambient light ที่ทำให้บรรยากาศดูโปร่งและสบายโตโยต้ายังใส่ฟังก์ชันครบครันทั้งจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android auto ช่อง USB หลายตำแหน่งระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ3โซน และถนนกันเสียงที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสตอเรจภายในรถจัดวางอย่างฉลาดใช้งานสะดวกและวัสดุภายในมีคุณภาพนั่นหนาตามสไตล์ t o y o ต a ด้านความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดามีถุงลมนิรภยัยรอบคันระบบเบรก ABS พร้อมอิมีดระบบควบคุมการทรงตัวเตือนการออกนอกเลนและกล้องมองหลังจัดเต็มเพื่อความมั่นใจทั้งครอบครัวและผู้โดยสารสำหรับราคาโตโยต้าเมจิสที่ส0 2 5ิจัดอยู่ในกลุ่มอิ v พีระดับพรีเมียม โดยราคาเริ่มต้นประมาณ3.5ล้านบาทในตลาดไทยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยถึงแม้จะไม่ใช่รถราคาถูกแต่ถ้ามองเรื่องความปลอดภัยความสบายและความเชื่อมั่นในชื่อเสียงของ t o โยต้ก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากครับนี่คือรีวิวแบบละเอียดของ t o โยต้าแมจิสติสองพถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในมิสออโต้รีวิวแล้วเจอกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นต่อไปครับ